สวัสดีครับ พบกับช่อง Lamphun Property ที่ดินสวยเมืองลำพูนกันอีกครั้งครับ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านศรีปทุมตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับ วันนี้เราก็มีทรัพย์เด่นๆมาแนะนำเป็นโกดัง ขายผลผลิตทางการเกษตรครับ เนื้อที่ขนาด168ตารางวา ด้านในจะมีที่นอน1ห้อง จะมีห้องน้ำ1ห้องครับ พื้นที่นี่จะมีหลังคาคลุมหมดทั้งเต็มพื้นที่ครับ แต่ก่อนนี้รับซื้อลำไยรับซื้อมะม่วง ตรงนี้จะอยู่ติดถนน ม่วงโตนเวียงหนองล่องครับ เป็นถนนสายหลัก มีรถสัญจรไปมาตลอดครับ ด้านในจะมีโกดังเป็นห้องเก็บของอีก3ห้องครับ ตรงนี้ครับที่ผมชี้อยู่ แปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองลำพูน41กิโล อยู่ห่างจากที่ว่าการบ้านโฮ่ง12กิโล ห่างจากที่ว่าการอำเภอจอมทอง14กิโล และอยู่ห่างจากสนามบินเชียงใหม่65กิโลครับ ที่ท่านเจ้าของประกาศขายนี่เนื่องจากท่านอายุเยอะพอสมควรแล้วครับ ท่านทำไม่ไหวแล้ว อยากจะส่งต่อให้ คนที่มีไฟรุ่นลูกรุ่นหลานครับ แปลงนี้ท่านเจ้าของประกาศขายไว้ 2,500,000 บาท ในส่วนที่ต้องมีการปรับปรุงก็มีในส่วนของหลังคา ที่เป็นกระเบื้องรอนคู่ข้างบน ก็มีการหลุดบ้างครับ นำหลังคามาใส่ใหม่อีกประมาณ20กว่าแผ่น พื้นที่กว้างพอสมควรครับ ด้านหน้านอกจากติดถนนสายหลักแล้วก็ด้านข้างจะติดถนนทางเข้าหมู่บ้าน ด้านหลังจะมีลำเหมืองอีกครับ แปลงนี้มีน้ำมีไฟครบ สนใจก็ทักมาได้ครับตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป 0617945415 อาร์ตครับ ท่านใดสนใจดูข้อมูลก็สามารถดูได้จากในโซเชียลช่องทางอื่น นอกจากใน YouTube คือใน Facebook และใน TikTok อีกครับ ชื่อ Lamphun Property เหมือนกัน พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของเรา ขอบคุณที่ติดตามชมครับ